อ่า All New Exciter นะครับ หนึ่งห้าห้า นะครับ มาติดตั้งไฟสปอตไลท์ สามสิบ วัตต์นะครับ สามลำแสงนะครับผม อันนี้ตำแหน่งที่บังโคลนหน้านะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อ่ะ มาดูลำแสงแรกกันนะครับ อันนี้แสงไฟหน้าเดิมๆนะครับผม จะเห็นอยู่ตรงหน้ารถนะครับ หน่อยๆประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือแสงสปอตไลท์ครับ แสงสีขาวนะครับผม ขาวเหลืองครับ แล้วก็ตัวนี้อยู่ในไฟพาร์ทนะครับ เป็นเหลืองล้วนนะครับผม ขาว ขาวเหลืองครับ แล้วก็เหลืองล้วนนะครับ เปิดค้างได้ครับ พาร์ทได้ มาดูหน้ารถว่าแยงตาไหมนะครับ อ่า เรายังเห็นตัวรถปกตินะครับผม แล้วก็แสงลงพื้นแบบนี้นะครับ นี่ ไม่แยงตานะครับ แสงวิ่งลงพื้นนะครับผม คู่เดียวจบ SUNBEAM ประกัน หก เดือนเต็มครับ